จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
น้าชื่อว่าจั่งใดจ้า
ซื้ออยู่จ้า
อันที่เฮาอยู่นี่ อำเภอหยังจ้า
อำเภอเปือยน้อยจ้ะ
จังหวัด
จังหวัดขอนแก่น
อ๋อพี่อยู่ใส่ โสมแดง กับมันสำปะหลังแม่นบ่จ้า
จ้า
ใส่ตัวใดอยู่จ้าตอนนี้
ใส่รวมกันล่ะจ้ะทั้งฝาแดงฝาขาวทั้งโสมแดงนี่ล่ะจ้ะ
โสมแดงอะมิโนเนาะ
จ้า อันนี้21ผสมน้ำลิตรหนึ่ง
21
21ผสมน้ำลิตรหนึ่งแต่ว่า
แม่นตัวน้ำเล็ด
เอาเวลาใส่นี่เอาใส่ฝานี่ ฝาหนึ่งต่อน้ำ20 ลิตร จ้ะผสมอันนี้กับฝาหนึ่งฝาแดงนี่ฝาหนึ่งฝาขาวกับฝาหนึ่ง
ร่วมกัน
ฉีดจ้ะรวมกันฉีดพ่นเลยจ้ะ
ใส่ในเป้หนึ่งเลยเนาะ
จ้าใส่เปดึงเลย
คน จ้ะ
อันนี้มันได้จักเดือนแล้วนี่มัน
3 เดือนจ้ะ
3 เดือนเนาะ
จ้ะ
เพิ่งลองแม่นบ่นี่
จ้าเพิ่งร้องจ้ะ
แต่ว่ามันก็ใบมันก็
ดูซิต้น
รู้สึกว่ามันเป็นจังไดมันดีกว่าเก่าบ่
มันก็ดีแล้วล่ะจ้ะนี่
ใบมันเป็นมันเนาะ
จ้าแต่ว่า
ใบมันต่างจากที่หนูมาเบิ่งมื้อนั้นอยู่เด้เนาะ
จ้า
มื้อนั้นหนูมามันจะเป็นใบหยาบๆคือที่ว่าเฮาเบิ่งไว้ถ้าสังเกตเบิ่งใบเลย แล้วก็เริ่มมันเงาแล้วจากที่ฉีดบ่ทันได้หลายมื้ออะค่ะ
จ้ามันก็ฉีดได้ประมาณอย่างจัก3 มื้อ4 มื้อ4 มื้อนี่ล่ะ
นะ
ประมาณ
ก็เห็นผลต่างเก่าอยู่
จ้า
เพราะว่า
ทีนี้ดูซิให้ขนาดมัน3 เดือนเนาะหัวจะรอบโคนแล้วเนี่ยหัวมีแต่หัวดกจังเลยเพราะรอบโคนแล้ว
จ้ะ
ต้นหนึ่งประมาณเกือบ10 หัวนี่
อืม
สุดยอดไหมคะ
จ้าสุดยอดจ้า
โสมแดงใช้ดีใช่ไหม
จ้าชมยังใช้ดีจ้าเย้
เย
พี่ยุจ๋าอยากถามนิดนึงไอ้
จ้า
อีหยังเฮ็ดให้พี่มั่นใจเอาสมแดงมาใส่พี่ยุเฮ็ดมันสำปะหลังจักไรคะ
150 ไร่จ้ะ
150ไร่
จ้า
บ่ธรรมดาเลยเนาะ
จ้า
ได้ยินว่าอีหยังก็ลองมาหมดแล้วแม่นบ่พี่
จ้าก็ร้องแล้ววันนี้ได้จังมาร้องโสมแดงเบิ่งเลย
จ้ะอาจจะจากหูผู้แนะนำนะคะที่ให้พี่มั่นใจเอาสมแดงมาใส่มันร้อยเท่าใดนะเมื่อกี้
150จ้ะ
150ไร่
จ้ะ
ผู้ใดแนะนำคะพี่
อันไอ้ งูน่ะจ้ะชยาจ้ะ
ซื้อชายาเนาะ
ชยาอย่างมัน
เพิ่นเป็นไผแสนนรงค์
จ้ะชยาแสนนรงค์จ้ะเราทำงานอยู่กรมที่ดินไหมจ้ะ
อ๋อที่ว่าเป็นพี่ชายของท่านเอดีนงคานนี่บ่คะ
จ้า
เป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กันจ้ะแล้วก็เลยว่าเออเพิ่นนั่นน่ะมันเขาว่าเป็นแป้งนะเออตัวเอออยู่ตัวร้องใส่ สมแดงเบิ่งบ่ เอาถ้ามันดีก็เอามาลองเบิ่งก็เลยบอกทีเนาะ
อันตัวนี้มันสิเล่งแป้งเนาะ
จ้ามันเขาได้18-19%หนึ่งเพิ่นก็เลยวาจั่งซี้แล้วเลยว่าเอาตัวลองใส่ตัวนี้เบิ่งเด้อก็วาจั่งซี้เนาะ
อืม
ก็เลยเอามาลองเบิ่งน่ะจ้ะ
พิสูจน์เนาะพี่เนาะพิสูจน์
พิสูจน์เบิ่งก่อนแต่ว่าบ่ทันได้ถอนทันได้นี่ก็เลยทันหูจัก
จ้ะ
ว่าที่ได้แป้งดีส่ำใดขอให้ใส่ไปเบิ่งก่อน
อืม
แต่นี่ใส่เพราะความมั่นใจหมู่เดียวกัน
จ้าใส่ไป
สุดยอดเลยค่ะพี่ยุ
จ้า จ้าเลยลองใส่ หมู่บอกให้ฟังก็เลยลองเบิ่งก่อน
ถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้เนาะ
บ่ลองก็บ่ฮู้จังซี่แม่จ้ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานครั้งต่อไปนะพี่เนาะ
จ้า
แม่นมันโอเค
แล้วพี่ผู้ชายเพิ่นก็มั่นใจฉีดนะพี่เนาะ
จ้าเราก็ว่าสิไปฉีดให้ล่ะจ้ะ
อืม
เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน
อย่างน้อยก็
ถ้ามันดีก็สิใส่ต่อไปนะจ้ะ
ใช่ใช่ลองมาจัก
จ้า
มันเป็นมัน
สองสามรอบ
จ้า
จังใดเดี๋ยวจะมาตามผลงานต่อนะพี่นะ
จ้าจ้าจ้า
ดีแล้วล่ะหมู่พวกแนะนำสิ่งดีๆเนาะ
จ้า
นี่ก็ถือว่าโสมแดงบริษัทเดียวกันกับโสมเกาหลีตังกุยจับ
จ้า
นะบริษัทเดียวกัน จังใดก็ที่ผ่านมา ก็ต้องขอบคุณบริษัทนะที่แนะนำสิ่งดีๆให้เฮามาหูจักกัน
จ้า
นะอยากที่นี่ อยาก สโลแกนโสมแดง
จ้ะ
เนาะถือว่าพี่ยุอาจจะบ่ทันได้ยินเนาะแต่ว่าถ้ามาบ่อยๆรอบหน้าเดี๋ยวพี่ยุก็ได้ยินจะชัดเจนขึ้นนะคะท่านเอดีน้องคานตามน้ำเนี่ยค่ะสโลแกนโสมแดงจ้า
ลุกขึ้นนะเฮาเนาะจ้ะ
อยู่ในป่าเนี่ยแหละมองนี่แหละ เห็นไหม
สมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จน
ใคร
ใครรู้จักเรา
รู้จักเรา คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
โอ้
Yes.